สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จัดสวนเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกเมื่อคืนน่ะ แดดออกอีกละพี่น้อง โอ้ย ต้นไม้ มึงติล่ะ อย่างคักเลยเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยกะเปลี่ยนกระถางดอกมงดอกไม้นำมานะพี่น้อง เปลี่ยนต้นไม้ต้นกระถางดอกไม้นำ มีหยังจั่งซี้นะจ้า นี่ล่ะข่อยกะงานข่อยกะมีจั่งซี้ล่ะจ้าพี่น้อง เพราะว่าข่อยมักเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ปลูกต้นไม้ใส่กระถางแหน่ นู่นนี่นั่นแหน่เนาะจ้ะเนาะ ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง เนี่ยข่อยกำลังจัดยังบ่ทันได้แล้วอยู่ อันนี้ก็เอามาใส่กระถางเนาะ สิจัดไปหม่องอื่น กำลังสิเอาแบบว่า หมู่นี้ก็สิเอาไปใส่ทางฝั่งพุ้นนะพี่น้อง เดี๋ยวช่วงบ่ายๆก่อน ให้พ่อใหญ่มาซอยหาม ตอนนี้ก็กำลังสิเฮ็ดอยู่เนาะจ้ะเนาะ ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง บ้านทางพี้ข่อยก็เฮ็ดมาทางฝั่งพี้ บักพร้าวก็มีเด้พี่น้อง บักพร้าว บักพร้าวก็ใส่กระถางเอาพี่น้อง เดี๋ยวข่อยบ่อยากให้มันขึ้นสูงนะ ก็สิใส่กระถาง จักว่ามันสิได้กินหน่วยหรือบ่ได้กินหน่วยบ่รู้คือกัน บักพร้าวออสเตรเลียเนาะ ข่อยก็บ่ฮู้ ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เฮ็ดประมาณนี้ล่ะจ้ะ นี่ล่ะก็เฮ็ดใกล้ๆบ้านนี่ล่ะค่ะพี่น้อง บ่ได้ไปไกลดอก เฮ็ดใกล้ๆนี่ล่ะ ก็สิ นี่กำลังสิจัดอยู่นี่ บ่ทันได้แล้วอยู่ กำลังเหี่ย เหี่ยเพลอพลาอยู่นั่นติ มึงติล่ะ ก็สิประมาณนี้ล่ะเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ มาเฮ็ดเดี๋ยวก็สิจัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยนะ จัดทุกปีล่ะพี่น้อง บ่ได้อยู่ได้เซาดอก อันใดหม่องใดมันดีบ่ดีก็เฮ็ดไป เฮ็ดไปเรื่อยๆจั่งซี้นะ เฮ็ดไปตัดไปแนวนี้ล่ะพี่น้อง ก็ใช้ชีวิตแบบอยู่กับธรรมชาติเนาะ เจ้าเห็นบ่ ขี้ฟงขี้ฝา ได้เทิงต้นไม้ ได้เทิงขี้ฟงขี้ฝาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง เห็นบ่งามบ่ นั่นล่ะ ถ้าอยากให้ข่อยเฮ็ดอีหยังกะเขียนมาเด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์มาเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าข่อยเฮ็ดบ่ถูก ข่อยเห็นเนาะ อีเนาะ เนาะ คนหนึ่งเพิ่นนั่นชื่อหยังก็บ่ฮู้เนาะ เพิ่นบอกว่า โอ้ย คือคลิปสั้นแท้ว่าซั่น ข่อยก็เลยสิมาเฮ็ดคลิปจั่งซี้ ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันใดบ่ดีบ่หยังก็บอกข่อยมาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวข่อยสิเอาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้ข่อยเฮ็ดหยังกะอันนั้นมา แต่ว่าข่อยบ่ทันได้ เพิ่นยังบ่ทัน ยูทูบเพิ่นยังบ่ทันให้ข่อยใช้เฟซไลฟ์อยู่พี่น้อง ยังบ่ทันได้ไลฟ์สดบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าคะแนนข่อยบ่พอ คะแนนข่อยยังบ่ทันพอนะ ข่อยก็เลยเฮ็ดบ่ได้เนาะพี่น้อง ข่อยก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ ข่อยก็สิเฮ็ด เพราะว่าข่อย นั่นล่ะจ้ะ ผู้ใดอยากให้ข้อยไลฟ์สดไวๆ ก็ซอยกันกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปข้อยนำเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ละไลค์ ผู้ละแชร์ ผู้ละคอมเมนต์ ผู้ละอิหยังซี้ล่ะ ข้อยก็เว้าบ่เป็นเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าหังอยากเฮ็ดนี่ต้นมะรุมเป็นพี่น้อง ต้นมะรุมกับต้นนั้น ผักหยังดอกแค มะรุมดอกแคเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเอาประมาณนี้ล่ะ เฮาเอามื้อละหน่อย 4-5 นาทีก็พอ หลายๆ ก็บ่มีผู้ใดอยากเบิ่งเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นเสียค่าอันนี้เนาะ ค่าอันเน็ตค่าหยังเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ มีฮอดอ้อยเด้พี่น้อง อ้อยก็มี นี่ล่ะก็สิประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวข้อยสิเอามาจบหม่องต้นมะพร้าวดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ นี่เบิ่งเอา ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นางนำแหน่เด้อ สาวอุบลอยู่ต่างแดนเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ มีหยังสิเอามาถ่ายวิดีโอขึ้นให้เบิ่งตลอดอะจ้ะ นี่ล่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ